สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่กำลังสนใจเกี่ยวกับการตัดผมนะครับ ผู้ที่กำลังเรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างใหม่นะครับ หรือ อ่า คนที่บ่ได้เป็นช่างแต่ว่าอยากมาเบิ่งหาความรู้นะครับ เอาไว้ตัดให้คนรอบข้างนะครับ มื้อนี้ช่างเปรมครับสิมานำเสนอเทคนิคการตัดผมทรงทูบล็อกนะครับ ทรงที่ฮิตในกลุ่มของวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นวัยนักเรียนเนาะนี่นะครับ อันดับแรกครับผมหนีบกิ๊บแบ่งผมเรียบร้อยขึ้นทรงด้วยเบอร์สามนะครับ ตัดตรงขึ้นไปเลยนะครับ ใส่ฟันรองบ่ต้องย่านแหว่งครับ ไถไถไถขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ พอเริ่มไปปลายอ่าช่วงกลางๆเรื่อยๆเรื่อยๆกลางขึ้นจักน้อยก็สะบัดสะบัดออกนะครับ นี่ไถตรงขึ้นไปสะบัดออกนิดนึงนะครับ นี่ ด้านข้างนี่สิเป็นไถตรงขึ้นนะครับ ด้านหลังสีไถขึ้นไปสูงเหนือใบหูเล็กน้อยนะครับ หรือว่าจุดทุยของทรงผมเฮานั่นเอง จุดทุยของหัวเฮานั่นเองนะครับ ขึ้นเบอร์สามเรียบร้อย ต่อด้วยเบอร์หนึ่งครับ ฟันร่องเบอร์หนึ่งเด้อ เบอร์หนึ่งตอนเอาลงแรกๆนี่สิลงจำนะครับ จำแล้วก็ค่อยๆสะบัดขึ้นนะครับ สะบัดให้มันเชื่อมนะครับ ตรงใดบ่เชื่อมนะครับ ใส่หวี ซอยนะครับ มือหนึ่งถือปัตตาเลียน อีกมือหนึ่งถือหวีไว้นะครับ นี่สะบัดจึ๊บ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  ถ้าสูงขึ้นไปอีกนิดนึงก็เปิดฟันน้ำได้นะครับ เปิดฟันร่อง อันเปิดขั้นโยกในปัตตาเลียนอ่ะนะ ในปัตตาเลียนมันสิมีฟันโยกน้ำอยู่ <laughs> ช่วงอ่าต่ำๆเฮาก็เอาธรรมดา แต่พอสูงขึ้นไปเฮาก็เปิดฟันโยกขึ้นเนาะ หวังว่าคงสิเข้าใจนะครับ เบอร์หนึ่งอ้อมหัวเรียบร้อย มาต่อด้วยเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ขึ้นมานี่เบอร์ศูนย์ก่อน พอสูงขึ้นเฮาก็เปิดฟันคือเก่าพี่น้อง เปิดฟันให้มันเชื่อมกันกับเบอร์หนึ่ง ส่วนต่ำๆขอบตีนผมนี่เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า แบบบ่ได้เปิดฟันเนาะ อันคันโยกสีแดงๆในปัตตาเลียนของช่างน่ะเห็นบ่ อันนี้นี่คือตอนปิด เฮ้ เปิดแล้ว เปิดแล้ว เห็นบ่ เปิดก็คือโยกลงนะครับ ช่วง อ่า ช่วง อ่า ที่มันสูงขึ้นจากเบอร์ ศูนย์จุดห้า เข้าไปหารอยต่อของเบอร์หนึ่ง เฮาก็เปิดฟันเพื่อเชื่อมนะครับ เข้าใจบ่บุ <laughs> อ้าว เรียบร้อยก็สิเป็นตัวกิมเมอร์กันขอบนะครับผมสำหรับผู้ที่สิซื้อก็ไปหาซื้ออยู่ในกลุ่ม อ่า พวกที่เขาแต่งขายนะครับ ถ้าเป็นตัวที่มาจากโรงงานมันก็สิบ่คมปานใดนะครับ ลองลองหาแบบที่เขาแต่งขายที่สร้างเขาแต่งฟันมานะครับ มันก็สิดีแน่นะครับ เอามากันขอบ นี่คือขั้นตอนนะครับ หลังจากกันขอบด้วยกีบมือเรียบร้อยเฮาก็สิมาใส่กรรไกรฟันปลานะครับ เก็บขอบทรงหรือว่าจุดที่มันด่างมันบ่สม่ำเสมอกันนะครับ เก็บอ้อมหัวเรียบร้อยแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการกันด้วยใบมีดโกนนะครับ ก่อนสิปล่อยผมด้านบนลงมากะกันด้วยใบมีดโกนซะก่อนนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันสิลำบากถ้าปล่อยลงมามันอายุอายะบางเทื่อมันมาปกนะครับ เวลาเฮากันมันสิทำงานยากนะครับ ช่วงที่เฮาหนีบอยู่เฮาก็กันให้มันแล้วไปเลยนะครับ ที่นี่มาด้านบนนะครับ ด้านบนฉีดน้ำซะก่อน บางคนสงสัยว่าสีดให้สีดเฮ็ดหยังน้ำ <laughs> สีดให้มันเปียกครับ <laughs> เวลาสีดน้ำผมเปียกด้านบนนะเฮาก็สิตัดง่ายนะครับ ใส่กรรไกรตัดง่าย ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก่อนที่เฮาสิตัดเฮาต้องถามลูกค้าซะก่อนนะครับ ว่าสิเอาความยาวประมาณเท่าใด ถ้าเขาบอกว่าเอาซ้ำคิ้วเฮาก็ตัดเลยคิ้วลงมานิดนึง ถ้าเอาเลยคิ้วขึ้นไปเฮาก็ตัดซ้ำคิ้วนะครับ เพราะว่าเวลาเฮาตัดตรงแล้วเฮาไปซับกรรไกรฟันปลาหรือว่าเอากรรไกรฟันปลามาตัดปลายมัน มันสิบาง มันสิทำให้เหมือนผมสั้นขึ้นไปอีกนะครับ เวลาผมด้านปลายมันบาง มันสิเฮ็ดให้ผมสั้นขึ้นไปนิดนึงนะครับ อ่า นี่ก็มันก็สิพอดีกันกับที่ลูกค้าเพิ่นสั่งเฮาไว้นะ ผมด้านบนนะครับ แบ่งเป็นช่อเป็นช่อนะครับ ตัดแต่ปลายมันออก ด้านกลางซะก่อน ด้านกลางแล้วก็มาด้านหน้า เอ้ย แล้วก็มาด้านข้าง ข้างขวา ข้างขวาแล้ว แล้วก็มาข้างซ้าย อืม ดึงเป็นช่อเป็นช่อนะครับ เป็นคือกีบทรง ด้านหลังก็คล้ายๆกันนะครับ ต้องบอกก่อนว่าช่างเปรมนี่เป็นคนที่ตัดผมบ่ได้แม่นว่า เออ บ่ได้แม่นว่าแบบเก่งหรือว่าอยู่ในร้านดังๆใหญ่ๆเด้อครับ อันนี้ร้านบ้านๆเฮาธรรมดาเนาะ แต่ว่าช่างเปรมก็อยากมาแบ่งปันนะครับ เทคนิคสำหรับคนที่กำลังศึกษานะครับ กำลังที่หาความรู้ในเกี่ยวกับการตัดผมนะครับ ก็จังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องเปรมเพื่อมีประโยชน์ เอ่อ ช่อง ช่องของช่าง ช่างเปรมเนาะ เพื่อมีประโยชน์ เพื่อมีคลิปดีๆนะครับ จังสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆของช่างเปรมนะครับ สิพยายามทำคลิปมาอัพให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ เป่าให้แห้งนะครับ เป่าให้แห้ง บัดนี้เราก็มาใส่กรรไกรฟันปลาสับ นี่ครับการแบ่งผมด้านบนนะครับ สิคือกันกับช่วงแรกเนาะ ช่วงที่ตัด ตัดให้ขาด นี่เราแบ่งเป็นกีบเป็นกีบมาแล้วก็ใส่กรรไกรฟันปลานะครับ ซับเข้าไปนะครับ หรือว่ากรรไกรฟันปลาเข้าไปลดเนื้อผมเนาะ ตัดเข้าไป นี่ อยากเอาหนาเอาบางส่ำใดก็อยู่ที่เฮาแหละครับ นี่นี่ เฮ็ดไปสั่นละพี่น้อง <laughs> มันก็สิให้มันมันมันผิวขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ตามที่เห็นเลยครับใส่หวีตักขึ้นมาแล้วก็ใส่กรรไกรฟันปลาซับเฉียงๆเข้าไปนะครับ ด้านหน้าก็คือกันนะครับ ตรงใดที่มันยังดำอยู่นะครับเราก็ใส่กรรไกรฟันปลาซับๆเข้าไปนะครับ ตัดเข้าไป แล้วก็หวีแล้วก็ตัดเข้าไปแล้วก็หวี ตัดแล้วก็หวีเบื้องน้ำนะครับ อันใดมันยังดำเราก็เอาให้มันกลืนๆกันนะครับ นี่ก็คือเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มาใส่แว็กให้เพิ่นนิดหน่อยนะครับ อันนี้คืออ่าการตัดแบบร้านบ้านๆเฮานะครับร้านแถวชนบทแถวบ้านนอกเฮานะครับบ่ได้แม่นร้านดังร้านใหญ่นะครับก็สิบ่ได้อีหยังมากมายปานใดนะครับก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ หัวหนึ่งใช้เวลาตัดประมาณสามสิบนาทีนะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้ ใช้เวลาในการตัด ส่วนมากร้านช่างเปรมก็สิมีแต่กลุ่มลูกค้าประมาณนี้แหละครับ ประมาณวัยรุ่น เนาะสิเป็นวัยรุ่นซะส่วนใหญ่ครับ เพราะว่าใช้เวลาตัดสามสิบนาทีแถวบ้านนอกนี่เขาว่าโดนได้สามสิบนาทีปกติต้องประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีครับที่เขาตัดตัดกัน แต่ว่าก็ อันนี้สิเป็นช่างเก่าเนาะที่เพิ่นตัดเร็วๆ เรียบร้อยนะครับ ทรงทูบล็อกสไตล์ช่างเปรมนะครับกับประมาณนี้นะครับผมทำความสะอาดนะครับช่างใหม่ฝากน้ำในเด้อกับเวลาทำความสะอาด เศษผมเส้นผมผมเอาออกให้เบิดนะครับปัดออกให้เบิดเด้ออย่าให้เหลือไว้เด้อนะครับทำความสะอาด ชิ้นงานทำความสะอาดหัวลูกค้าให้สะอาดสะอ้านที่สุดนะครับนี่คือข้อสำคัญนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับทรงทูบล็อกสไตล์ของบ่าวเปรมสไตล์ของช่างเปรมนะครับช่างหัวโคยวะนะ <laughs> ซื้อไม่ได้ดิกำลังสิเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เป็นช่องช่างหัวโคย <laughs> หัวโคยนี่ภาษาอีสานเนาะโคยแปลว่าโยกนะครับหรือว่าหัวโยกเวลาเราตัด น้ำหนักมือเราแห้งหัวลูกค้าก็โยกจังซี่ล่ะความหมายอย่าไปเข้าใจผิดเด้อ นี่ครับจังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่างเปรมได้อัพคลิปนะครับได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้ได้มารับชมเนาะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาแบ่งปันฝากนำเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ